มิกิตะนะคะ ตั้งอยู่ที่เมืองคุรุเมะในจังหวัดฟุกุโอกะค่ะ คือสายพันธุ์อามาโออุค่ะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดที่ฟุกุโอกะนะคะ กินแล้วนะ หอมอ่ะ สวยงามมากๆ ทุกคนแบบมันจะเป็นมีความอุโมงค์นิดนึง ก็เป็นเมืองที่โอบล้อมด้วยภูเขาเนาะเขาก็เลยมี อุ๊ย อันนี้น่ารัก อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ เคลือบน้ำตาลเป็น
นะคะ แล้วเราก็จะได้ภาพที่สวยวิ้งว้าวอย่างที่สาว
นี่ โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองของทริปแล้วนะคะ สาวแซบก็มาอยู่ที่ฟาร์มนะคะ ฟาร์มเขาเรียกอะไรอ่ะ ฟาร์มสตรอเบอรี่นะคะ ที่นี่มีชื่อว่ามิกิตะนะคะ ตั้งอยู่ที่เมืองคุรุเมะในจังหวัดฟุกุโอกะค่ะ ที่ในจังหวัดฟุกุโอกะเนี่ยเขาก็มีหลายฟาร์มนะที่สามารถเก็บสตรอเบอรี่สดๆได้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาลองที่ฟาร์มนี้ เขามีความน่ารักมากๆเลยอ่ะ ด้านนอกตกแต่งแบบว่าตะมุตะมินะคะ ส่วนด้านในเนี่ยก็ เป็นที่เก็บสตรอเบอรี่ซึ่งเขาทำดีมากๆเลยเดี๋ยวสาวแซ่บจะให้เพื่อนๆดูนะคะ
ก็มีสตรอเบอรี่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สายพันธุ์ ก็แต่ละอันมันก็มีความแตกต่างกันนะคะ ก็ดูจากรูปได้เลย ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เรามาเก็บนะคะ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นชั้นเก็บสตรอเบอรี่เนาะเขาก็จะแบ่ง layer ถ้าเพื่อนๆดูจะเห็นว่ามันจะมี layer ที่ต่ำกับ layer ที่สูง ซึ่งทางฟาร์มเองอ่ะเขาใส่ใจมากๆ เพราะว่า layer ต่ำอ่ะเขาจะให้เด็กๆเก็บนะคะ ส่วน layer สูงเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่เก็บ ตรงนี้นะคะก็เป็นสายพันธุ์ที่ชื่อว่าซากะโฮโนกะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของภูมิภาคคิวชูนะคะ แต่ตัวไฮไลท์เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูตัวไฮไลท์นะคะ ที่เขากั้นผ้าสีดำก็คือยังยังไม่พร้อมให้เก็บนะคะ เขาก็กั้นไว้ก่อน ตัวไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็คือสายพันธุ์อามาโออุค่ะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดที่ฟุกุโอกะนะคะ ถ้าจังหวัดอื่นจะเอาไปปลูกนะ ก็ต้องมาซื้อลิขสิทธิ์ของฟุกุโอกะเขา นี่นะคะ สายพันธุ์นี้เนี่ยชื่อเขาก็ตั้งมาตามเอ่อ characteristic หรือว่าลักษณะของตัวสตรอเบอรี่นะคะ อากะก็คืออาไกแปลว่ามีสีแดงนะคะ มาลุยก็คือลูกเขาจะกลมๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเนาะ shape เขาจะกลมๆไม่ค่อยแหลม แล้วก็โอก็คือมาจากโอคีนะคะเนี่ยเพื่อนๆดูสิแบบลูกใหญ่มากนะคะ เทียบกับนิ้วโป้คือใหญ่จริง อ่าแล้วก็อุอุก็มาจากคำว่าอุไมแปลว่าอร่อยนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นชื่อสายพันธุ์นะคะ ในอดีตเนี่ยเขาเคยได้เอ่อ Guinness Book ด้วยนะ ว่าเป็นสตรอเบอรี่สายพันธุ์ที่หนักแล้วก็ใหญ่ที่สุด แต่ว่าปัจจุบันโดนโค่นไปแล้วนะคะ โดนโค่นแชมป์ไปเรียบร้อย ก็เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมแล้วก็ฮอตฮิตมากๆนะคะ ถ้าใครมาฟุกุโอกะนะคะ มาถึงถิ่นกำเนิดแล้วเนี่ยต้องมาลองค่ะ นี่นะคะ บาง shape เนี่ยเขาก็จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจเนาะ มีความแบบ mini heart อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ที่ฟาร์มนี้นะคะ ที่สาวแซ่บมาเก็บเนี่ย ให้เวลานานมากเลยอะหกสิบ นาทีนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย เยน ซึ่งราคามันก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงฤดูกาลนะคะ ก็ต้องเช็คที่เว็บไซต์เนาะว่าแต่ละฤดูกาลอ่ะเขาเป็นราคาเท่าไหร่ ที่ฟาร์มนี้เนี่ยพอเอ่อหมดช่วงสตรอเบอรี่ก็จะเป็นผลไม้อื่น อย่างเช่นลูกพลับอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะคะ นี่ตอนนี้ให้สาวแซบ enjoy กับสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ โอ้วันนี้แบบลูกใหญ่มากจริง นี่จะกินเผื่อทุกๆคนเลยนะคะ อยากมีเขาด้วยตรงนี้ นี่แหละนะ ลูกนี้นะ เขาจะตัดตรงนี้นะ เอาละเด้อ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพื่อนๆแยกย้ายไปทำงาน เราก็อยู่ผู้เดียว มันจะมีความลูกหัวใจนิดนึงเนาะ เนี่ยเดี๋ยวสาวแซ่บจะกินลูกนี้นะคะ กินแล้วนะ หอมอ่ะ อืม อามังโออุอ่ะ มันจะมีความหอม มีความจุยซี่ มีความแบบเป็นน้ำนิดนึงนะคะ อร่อย มันจะติดเปรี้ยวนิดๆนะคะ แต่ฟินมากเลย ถ้าใครมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ ให้เขาไปกินก่อนนะ
โหยสตรอเบอรี่แบบตรงกลางเป็นหัวใจ คนมีความรักเท่านั้นนะถึงจะได้ลายเนี้ย เราว่าคนที่เห็นนี่แหละ
แล้วก็สตรอเบอรี่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ โอ ไอ ซี Berry หรือว่า Oishi Berry นะคะ เป็นสายพันธุ์ใหม่ของฟาร์มนี้ค่ะ ด้วยคุณลักษณะของตัวลูกนะคะ จะค่อนข้างใหญ่มากเลยดูสิคะ เทียบกับขนาดกำปั้นนี่คือใหญ่จริงจังนะคะ เมื่อได้ลองแล้วนะคะ ขนาดของลูกที่ใหญ่เนี่ย แล้วก็สายพันธุ์นี้นะ ให้รสชาติที่หวานอมเปรี้ยว แล้วก็หอมชุ่มน้ำมากๆนะคะ เมื่อเราได้ทำการซื้อบัตรนะคะ เพื่อเข้ามาเก็บสตรอเบอรี่แบบกินไม่อั้นแล้ว ทุกคนก็จะได้ป้ายห้อยคอนะคะ ซึ่งเจ้าป้ายนี้มีประโยชน์มากๆ เขาก็จะสอนวิธีการเนาะว่าเราจะสามารถตัดสตรอเบอรี่จากตรงไหนนะคะ ซึ่งที่ฟาร์มนี้เขาให้เราตัดที่ขั้วนะคะ แล้วก็รับประทานภายในฟาร์มได้ หกสิบ นาที กินได้ไม่อั้นเลย แต่ถ้าใครอยากจะเอากลับบ้านนะคะ ก็สามารถนำกลับได้ค่ะ ก็จะมีคิดเงินนะคะ ตามราคาจำนวนน้ำหนัก และที่สำคัญนะคะ ข้อห้ามก็คือห้ามตัดดอกไม้ ห้ามตัดเกสร แล้วก็ห้ามทำร้ายผึ้งนะคะ อย่างที่เรามาเนี่ยก็เป็นช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสามค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะสาวแซบก็อยู่ที่ อากิซึกิ Castle Ruin นะคะ หรือว่าซากปราสาทอากิซึกินะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมซากุระที่สวยงามมากๆนะ เพื่อนๆจะเห็นด้านบนเนี่ยเต็มไปด้วยซากุระนะคะ จนบางทีเรารู้สึกว่าเราเดินอยู่บนอุโมงค์ซากุระนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเคยสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยมีเคยมีปราสาท แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ซากนะคะ ที่นี่ยังได้รับการยกย่องว่าเป็น Little Kyoto นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีต้นซากุระเพียบเลย นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยงามมากๆ ก็ถ้าใครมาที่ฟุกุโอกะนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่เมืองนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเนาะ คนจะเยอะมากๆ จนไม่สามารถที่แบบถ่ายรูปได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ขนาดยังไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ ตรงนี้ก็คนเยอะมากจริงๆ เพราะว่า มันเป็นจุดชมซากุระที่สวยงาม แล้วถูก list ว่าคุณต้องมานะคะ เนี่ยค่ะ ต้นซากุระเรียงรายแบบเหมือนเราเดินอยู่ในอุโมงค์ซากุระเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นทางเดินที่มีชื่อว่าซึกิโนะบาบะนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขาไว้เลี้ยงม้า แล้วก็ปลูกต้นสนนะคะ แต่ว่า พอเอ่อ รู้สึกจะมีสงคราม Russo-Japanese นะคะ พอเสร็จสิ้นสงครามใช่ไหมคะ เขาก็เลยปลูกต้นซากุระจำนวน สองร้อย ต้นที่ถนนเส้นนี้นะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมเฉลิมฉลอง สวยงามมากๆ ทุกคนแบบมันจะเป็นมีความอุโมงค์นิดนึง นี่เดี๋ยวสาวแซ่บจะให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นงานฝาทอนะคะ ของเมืองอาซากุ อาซากุระชินะคะ ก็เป็นเมืองที่โอบล้อมด้วยภูเขาเนาะเขาก็เลยมีภูเขา มีต้นสนนะ ก็ใครเป็นสายฝาท่ออย่าลืมแวะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ แน่นอนเขาก็มีร้านยาไตด้วยนะ ยาไตก็คือเป็นร้านแผงลอยนะคะ สร้างสีสันมากมาย อันนี้เขาก็ เป็นป้ายที่กล่าวถึงนะคะ อากิซึกิ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผู้คนที่มาเที่ยวชมงานนะคะ เราก็จะยังเห็นแบบกำแพงที่มีความโบราณอยู่เนาะ นี่เดี๋ยวเราดูร้านยาไตกันนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นเหล่าบรรดาร้านยาไตนะคะ ที่เขาก็มาขายอาหารเครื่องดื่มนะคะ นี่ถนนเส้นนี้รถก็สามารถมาได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเดินเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็รถครึ่งหนึ่งคนครึ่งหนึ่งนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้เป็นร้านเอ่อขายอะไรมิโซะ อุ๊ยอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ เคลือบน้ำตาล เป็นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะคะ เด็กๆชอบโหอันนี้ปลาหมึกย่างไม้ละห้าร้อยเยนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ อันนี้เป็นเอ่อคล้ายๆโอโคโนมิยากิเนาะเขาเรียก ฮาจิมากินะคะ โอ้ บางร้านก็ยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวสาวแซ่บขออนุญาต ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเหมือนไฮไลท์เหมือนกันนะคะ เป็นประตูที่หลงเหลืออยู่ ซึ่งอยู่ในเขตของปราสาทเนาะมันเป็นซากปราสาท ก็ถ้ามาก็ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันนิดนึงค่ะ เราจะเห็นขั้นบันไดเนี่ยมีความเป็นหิน แล้วก็มีทางเดินขึ้นไปนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีตรงนี้ก็น่าจะสวยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านมันนะคะ ขายมันหวานญี่ปุ่นสไตล์ต่างๆ มียากิโซบะ โอโคโนมิยากิ ร้านไก่ทอดนะคะ เสียงดังแข็งขันมาก อันนี้ฮาราจูกุเครปค่ะมาไกลถึงคิวชูเลย โอ้ ตรงนี้ฟูบูมมาก อันนี้ ตื่นเต้น มานานแล้วเนาะ อืม เนี่ยค่ะ เพิ่งได้เห็น อันนี้ก็ขายเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร โอยากิแน่ๆเลย นี่เป็นศาลเจ้านะคะ สวยงามมาก ตรงนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ มีกิ่งซากุระมาอยู่บริเวณหน้าศาลเจ้านะคะ สาวเซฟก็ไม่รู้ว่าศาลเจ้าชื่ออะไรนะ เพราะว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่ตรงบริเวณหน้าศาลเจ้าอ่ะ มีต้นเมเปิลนะ ซึ่งตรงนี้น่าจะสวยงามมากๆในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ก็เที่ยวได้หลายฤดูเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวแซ่จะพาเพื่อนๆขึ้นไปยังประตูคุโรมงนะคะ ซึ่งเป็นประตูที่เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมนะคะ ของจังหวัดฟุกุโอกะเนาะ ก็เขาได้รับให้เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ แล้วประตูคุโรมงเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทนะคะ เอ่อ ปราสาทอากิซึกินะคะ ที่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะ แต่เหลือแค่ประตูเนี่ยแหละ ซึ่งตัวปราสาทเนี่ยเขาก็สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ จะเห็นว่าหลายๆคนก็จะมา ถ่ายรูปกับตรงประตูเนี่ยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญของที่นี่นะคะ ก็ทางขึ้นมีหลายทางนะคะ เราจะขึ้นมาจาก ทางด้านหน้าก็ได้ หรือจะขึ้นทางด้านข้างแบบสอดแทรกก็ได้นะคะ ชื่อก็สมตัวเลยนะคะ คุโรแปลว่าดำเนาะ ประตูดำนั่นเอง แล้วเขาก็มีทางเดินขึ้นต่อไปอีกนะคะ เพื่อเข้าไปยังตัวปราสาท ที่นี่จะเต็มไปด้วยใบเมเปิลนะ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีตรงนี้สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เชื่อว่าช่วงใบไม้เปลี่ยนสีตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สวยงามไม่แพ้ซากุระนะคะ คนญี่ปุ่นเองก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับอุโมงค์เนาะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะมีความแบบวิ้งว้าว ยินดีค่ะจะพาเพื่อนๆมา เที่ยวเรื่อยๆนะคะ อย่างที่ให้สัญญาไว้ว่าตอนนี้สาวแซ่บมาเอ่ออยู่ภูมิภาคคิวชูนะคะ อยู่ฟุกุโอกะก็จะพาเพื่อนๆไปชมซากุระในพิกัดเด็ดๆนะคะ ทั้งสามวันเลย ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อาจจะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวจะมาทยอยอ่านให้นะคะ ตอนนี้ให้ชมแบบ เอ่อที่สวยงามก่อนนะ ว่าสวยงามมากๆ แล้วคนก็เยอะมากด้วยนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีขนมชื่อดังนะคะ เขาชื่อว่าคุสึโมจิเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วถนนเนี้ยไม่ได้เป็นแบบคนเดินอย่างเดียว เขาก็จะมีรถที่แบบวิ่งได้ อันนี้ก็เป็นร้านค้าริมทางที่มีความคลาสสิกอ่ะ มีความท้องถิ่นมากๆนะคะ ก็เป็นเพิงแบบนี้แล้วก็จัดวางของแบบนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆ นี่นะคะ หมุนหมุนกล้องให้ดู ผู้คนก็เยอะมากจริงๆ
อย่างที่สาวแซ่บบอกนะคะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยในอดีตเขาเคยเป็นสถานที่ใช้สำหรับฝึกม้านะคะ ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังคงเห็นหลักเนาะที่เขาใช้ผูกม้านะคะ ก็ยังคงมีอยู่ที่นี่เช่นกันนะคะ แล้วก็ต้นซากุระที่เรียงรายอยู่สองฝั่งข้างทางนะคะ เป็นต้นซากุระสายพันธุ์โซเมอิโยชิโนะซากุระนะคะ ซึ่งเป็นซากุระสายพันธุ์ตัวท็อปหรือที่ปลูกมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะ พอเขา บานออกดอกสวยนะคะ กิ่งเขาโค้งเข้าหากันนะตรงเส้นทางเนี้ยมันก็จะเหมือนอุโมงค์ ซึ่งคนญี่ปุ่นเองก็ชื่นชอบนะคะ เราเป็นชาวต่างชาติมาก็ยังติดใจค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีนะคะ ของถนนเส้นนี้ก็คือเขาจะมีม้านั่งค่ะ คอยตั้งเอาไว้อยู่ริมทาง เผื่อบางทีผู้สูงอายุหรือว่าเราเดินเองเรารู้สึกเมื่อย เราก็มานั่งพักได้นะคะ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปเนี่ย เตรียมเมมมาให้เยอะๆเลยนะคะ สาวแซ่บเชื่อว่าต้องได้รูปกลับไปเนี่ยเกินร้อยรูปแน่นอนค่ะ จริงๆมุมถ่ายรูปเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สาวแซ่บแนะนำว่าให้ไปส่องค่ะ ตามกิ่งซากุระเนี่ยหากิ่งให้มันเป็นโฟร์กราวนะคะ แล้วเราก็จะได้ภาพที่สวยวิ้งว้าวอย่างที่สาวแซ่บถ่ายมาให้เพื่อนๆชมนี่ละค่ะ เที่ยวญี่ปุ่นครั้งต่อไปอ่ะสาวแซ่บเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นโปรในการถ่ายภาพคู่กับซากุระอย่างแน่นอน
อันนี้มีความเยอะมาก
เนี่ย
เยิ้มย้อยน่ากิน
เฮ้ยมีโฟกัสได้เฉยเลย
บรรยากาศสวยมาก นี่นะคะ กว่าจะมาเป็นภาพที่โพสต์ลงเพจสวยงามเนี่ย
โอ้ เห็นป่ะ
เรามีเบื้องหลังแบบนี้นะคะ หิวแค่ไหนเราก็ต้องอดทนนะคะ
ใช่กินไม่ได้เย็นแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็มารับประทานอาหารกลางวันกันนะคะ ที่ร้านมีชื่อว่าอิโดริคุระนะคะ ก็อยู่ที่อากิซึกิอากิซึกิคาโซนะคะ ชมซากุระเสร็จแล้วก็มาดูการย่างไก่ ซึ่งเราสั่งไก่มาสองแบบนะคะ แบบโชยุกับแบบเกลือ นี่โอ้ ดูมีความ crispy นะ มีความกรอบนิดนึง เพราะว่าเขาบอกว่าวิธีการย่างอ่ะ ให้เรา เอาหนังลงก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยย่าง อ๋อ มันก็จะเป็นแบบนี้ กลิ่นหอมมาก น้องเนทเป็นนักย่างไก่ในตำนานหรือเปล่า
เป็น Grill Master แปดสิบห้า
<laughs> โอเค ลงเลยค่ะ อ๋อ ร้านนี้มีความเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความคลาสสิกนิดๆนะ เพราะว่าอะไรไหม เขาเปิดแจ๊สคอเคลียร์นะคะ ไม่รู้ว่าเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอไปชิมกันเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เขาก็จะมีความแปลก เรียกว่าเป็นเสน่ห์นะคะ ก็เป็นการรับประทานผักกับเกลือนะคะ ซึ่งเกลือเนี่ยเขาก็มีด้วยกันหกชนิดนะ สาวแซบก็ไม่รู้ว่ามันคือเกลืออะไรยังไงบ้างนะ มีมาจากฝรั่งเศสด้วยหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ฮิมาลายาเกลือสีชมพู เซโตไนไก อ๋อ จากทะเลเซโตะ อันนี้เกลือจากมองโกนะคะ อันนี้อารานามิ อารานามิ ฮิมาลายา ทะเลเซโตะ มาจากฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ฝรั่งเศส แล้วก็ อันนี้ก็ฮิมาลายาเหมือนกัน มีสองแบบนะคะ สีดำกับสีชมพูนะคะ มาแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ สาวแซบก็จะมารีวิวการกินไก่ย่างนะคะ ที่ร้านนี้เป็นร้านท้องถิ่น เรามาเที่ยวซากปราสาทแล้วมาชมซากุระแล้วเราก็ต้องมากินของอร่อยนะคะ เป็นร้านไก่ย่างที่ย่างเองกินเองนักเลงพอนะคะ แต่ว่าสาวแซบโชคดีมีเพื่อนย่างให้นะคะ ก็เลยได้กินแบบ สบายๆ กินละเด้อ
อืม สู้ฟันมาก แต่ว่าไม่เหนียวนะ ไก่ที่เนี่ยมันจะมีความเด้ง อาจจะไม่จุยซี่มากนะ อาจจะเป็นขึ้นอยู่กับเอ่อส่วนของไก่ ถ้าเนื้อสะโพกมันก็จะจุยซี่นิดนึง แต่โดยรวมอะรสชาติดี เมื่อกี้ไม่รู้ว่ากินย่างซอสหรือย่างเกลือนะคะ แต่ว่าอร่อย ที่สำคัญเขาจะมีข้าว คล้ายๆกับข้าวคลุกอะนะคะ เนี่ยมันก็จะมีเห็ดหอม มีโกโบ มีไก่อยู่ด้านในนะ เป็นข้าวที่ปรุงรสมาแล้ว อร่อยมากๆเลย ได้กลิ่นของขิงนะคะ น่า เขาน่าจะใส่ขิงมาด้วยนะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นน้ำซุปไก่ รสชาติจะคล้ายๆกับน้ำซุปข้าวมันไก่บ้านเราอะ แต่ที่เนี่ยมันจะเข้มข้น แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้หอมเครื่องเทศแบบพวกรากผักชีแบบบ้านเราอะเนาะ แต่ว่าใช้ได้เลย เขาบอกว่าอุดมไปด้วยคอลลาเจนนะคะ ก็หวังว่าเรากินแล้วน่าจะเด้ง <laughs> มโนไปเอง ส่วนไฮไลท์ของเขาก็คือผักสลัดนะคะ หรือว่าผักสดเนี่ยเขาให้กินกับเกลือค่ะ ซึ่งเกลือก็มีหลากหลายชนิดเนาะ มีหกชนิดให้เลือก อันนี้สาวแซ่บเลือกเกลือฮิมาลายันนะคะ ก็โรยใส่ที่ผักกะหล่ำแล้วก็รับประทานค่ะ อร่อยอร่อย เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตามไปดูว่าสาวแซ่บไปเที่ยวที่ไหนต่อ บ๊ายบายค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ